ห้องยุทธภพ โดยขุนน้ำหมึก เขย่าชั้น สิบสี่ ข่าวลือทักษิณมาในช่วงใกล้วันสำคัญ จังหวะก้าวจตุพรสอดประสานกลุ่มคปท.จัดกิจกรรมเยี่ยมนักโทษชั้น สิบสี่ นับเวลาถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทักษิณชินวัตรได้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจครบ ห้าสิบ วันพอดี หลังกรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัวอดีตนายกทักษิณ มารักษาอาการป่วยด้วยหลายโรครุมเร้า เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางไปต่างประเทศ จึงมอบให้ภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกในฐานะรักษาการ นั่งหัวโต๊ะประชุมครม.แทน นี่ทำให้ตู่จตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนไลฟ์ Facebook ว่าด้วยข่าวลืออื้ออึง ถึงเรื่องที่รัฐบาลจะออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไป เพื่อให้ทักษิณชินวัตรพ้นโทษโดยปริยาย ข่าวนี้ถูกภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีออกมาตอบโต้ว่าไม่มีสื่อไปเอาข่าวมาจากไหน และความจริงก็ปรากฏหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่โฆษกรัฐบาลออกมาแถลงข่าวตามปกติ ไม่ได้มีเรื่องการออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไปแต่อย่างใด เป็นที่ทราบกันดีว่าทักษิณชินวัตรได้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ชั้นที่ สิบสี่ ห้อง หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ระหว่างนี้พิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ได้จัดกิจกรรมเยี่ยมนักโทษทักษิณมาทุกสัปดาห์ ส่วนทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือผู้ก่อตั้งคปท.ก็ได้จับมือจตุพรพรหมพันธ์ตั้งคณะหลอมรวมประชาชน นั่งไลฟ์ Facebook วิเคราะห์การเมือง ซึ่งการเคลื่อนไหวของจตุพรและทนายนกเขารวมถึงพิชิตชัยมงคล ดูสอดประสานไปในทิศทางเดียวกัน ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับประเทศไทยและได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ต่อมาได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชหัตถเลขา พระราชทานอภัยลดโทษ ทักษิณชินวัตร จาก แปด ปีเหลือจำคุก หนึ่ง ปี ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าทักษิณอาจพ้นโทษและได้รับการปล่อยตัวทันทีในกรณีมีพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไป เนื่องในโอกาสสำคัญตามที่คณะรัฐมนตรีมีความเห็นชอบ วันสำคัญที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดคือวันที่ สิบสาม ตุลาคม วันนวมินทรมหาราช และวันที่ ห้า ธันวาคม วันคล้ายวันพระราชสมภพของรเก้า อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมชายแสวงการประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลนักโทษของระบบราชทัณฑ์รวมถึงกรณีทักษิณมาให้ข้อมูลต่อกรรมาธิการหนึ่งในหลายหน่วยงานที่เข้ามาชี้แจงวันนั้นคือกรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นการประชุมลับนานกว่าหนึ่งชั่วโมงแหล่งข่าวในสวบอกว่าเท่าที่ได้ฟังจากราชทัณฑ์แทบไม่มีกรณีที่ทักษิณชินวัตรจะพ้นโทษก่อนเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นกรณีพักโทษหรือได้รับการลดโทษลงมาอีกเพราะจากกรณีพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไปเนื่องในวันสำคัญนั้นเกณฑ์จะพักโทษหรือลดโทษได้ก็ต่อเมื่อนักโทษผู้นั้นต้องรับโทษมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งในสามหรือหกเดือนทักษิณชินวัตรเหลือโทษหนึ่งปีจึงต้องผ่านเกณฑ์รับโทษมาแล้วหกเดือนเสียก่อนจึงจะยื่นขอพักโทษได้นั่นคือราวเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวลือเรื่องรัฐบาลเศรษฐาจะลักไก่ออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษช่วยทักษิณพ้นคุกนั้นจึงเป็นข่าวปล่อยที่มีคนบางกลุ่มจงใจเขย่าขวัญคนที่นอนอยู่ที่ชั้น สิบสี่ มากกว่า